วัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนำเด้อจ้า
มื้อนี้มาพบพ้อนุกชาแนล ชาแนลเด้อครับ
มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ไส้
ย่างไส้เด้อจ้า
ย่างไส้ตัน
อุ้ย
เฮ้ย ว่าแม่น ย่างไส้ใหญ่
ไส้อ่อน
ไส้อ่อน
ไส้อ่อนมันสิแซ่บแซ่บ มันสิมัน แล้วก็นุ่มละลายในลิ้นเลยแหละ เอ้า คือได้เร็วแท้ละเบ้อ
กินเอาก่อนนะ ฮะ
ของโปรดของวุ้น
แต่ว่าเกิดหนักหนัก แต่ว่าเกิดหนักนะ
จริงจัง
แซ่บแฮง
เดี๋ยวระเบิดหยังบ่ได้
นี่ตัวมัน นี่คือตัวมัน เออ ตัวหน่อย
น้ำจิ้มสูตรเด้อ
เหลืองไปเหลืองมามันก็แซ่บ
<laughs>
กินผักก่อน
แซ่บอยู่บ่ล่ะเบิด
แซ่บแฮง ไส้ขาว
อะไรอะ
ถ้าสมมุติว่าน้องกันเป็นผีเนี่ย น้องกันคงสิงร่างเอื้อยไปแล้วนะ
บ่ ก็บ่จริงดอก จะจำได้อยู่ กระโดด ว่า อย่าแย่งของอย่าว่าหลาย อย่าว่ากินบ่
เฮ็ดเหียแล้วละเบ้อ
เออแต่จ้า ผักผักนั่งยังวะผักนั่ง
อื้อหือ นั่งตู
ผักนั่งกู กินได้ปะ
บ่ได้
ฮะ มันกินได้ ผักนั่งกูบ่ มันกินได้ โห เปื่อย เปื่อยไปเปื่อยเปื่อยจริงเด้งเด้งเลย มันอ่ะ สงสารคนมากินเลย
เออกินไปเมื่อกี้อะ
ก็ยังมันเลยละ
อืมมัน
แหบแห้ง
มันนิดเดียว มันนิดเดียวเองอ่ะ
จับตรงนี้นะ จับ
ไอ้วุ้นมาเรื่องมา
อืม
ยัง
พี่น้องเบิ่งเบิ่ง อุ้ย เปื่อยเปื่อยเปื่อยพี่น้อง มัน ต้องทานคนไหนกินเนี่ย
ไหนวะ นี่เสียงเด้อ บ้าบ้าบ้า ยุ่ง ยุ่งยุ่งยุ่ง ตาย เล็ดออก
ห้องไทยบ่มีหมู่เล่นเนาะ
เฮ้ยยุ่งยุ่งยุ่งเฮ้ยเฮ้ยยุ่งยุ่ง ยุ่ง มันก็เจ็บนิดเดียวอ่ะ
ตอนมันอีกแล้ว ตอนมันอีกแล้ว อ่ะ
พี่น้อง ตอนมันแล้วก็จุ่มเงินแข็งเรือนะครับ กุ๊ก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  สงสารคนมาเคย ถ้าไปบ่กินผักนางปูล่ะ เป็นผี แต่ไปกินมาม่าดิบนะ
อุ้ยมัน
โอ้โห
หมู
เออบ่รู้เรื่อง โอ้บ่รู้เรื่อง หมูมัน กินผักนางตูแล้ว
กันไผพากันว่าผักนางตู
ก็ผักนางตู
ผักซี
ผักนางตูโอ้ยปวดหัว
ผักนางตูเนาะ
เบาหยอกผักนางชี บายบาย ตอนไงอ่ะ สงสารคนเหมือนเป็นตอนไงดี ไปว่ามาปั่นนะ มา กินเอาตัวหน่อยไปเอาตัวไหน
โอ้ยเกรงใจ
โอ้ยจริงใจทำไมอ่ะ
อื้อหือ
เออตัดเอาใหม่ก็ได้ดอก
การเบิ่งน้ำเดือดถ้าตอนบ่ใหญ่ให้เอาไว้ตัด ให้เอาไว้ตัดตอนใหญ่ๆเลย เดี๋ยวนี้ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องก็อาจจะได้ยินเสียง ต่างๆเนาะ
เสียงนก
เสียง เสียงเรือรบ
ฮะ
เสียงเครื่องบิน เสียงเฮลิคอปเตอร์
บอลอย่างนี้
รถไถเสียงคือเสียงเฮลิคอปเตอร์เลย
อืม
จริงด้วยกู ไปเห็นดู ตกใจเบิด ตะกายตะตักตะตัก
โอ้ยตอนใหญ่แท้เนาะ กะสิบ่ให้คนกินเลยเนาะ
แม่
อ้าว
ตอนมันนุ่มนุ่มนุ่ม ไม่ค่อยกินอ่ะสงสารคนมากินดี
สงสารคนมากินเด้
ฮุบ ฮุบ ฮุบคือหยังเอ๋ยบาย ฮุบคือหยัง ด้วยแอปเปิลคือหยัง
คือ
คือกล้วย
ฮะ
กล้วย
แอปเปิล
กล้วย
แอปเปิล
แอปเปิลคือ banana
บ่ แอปเปิลสีหยังสีแดง
สีเขียว
สีแดง
สีเขียวก็มี
มัน ก็หูอยู่
เกิดก็หูอยู่
ไม่มีรสชาติมันจะ
รสชาติมันเปรี้ยว
ชาติมันหวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยวนิดเดียว
หวานนิดเดียว
หวานหลาย
เปรี้ยวหลาย
บ่หวานหลาย
เปรี้ยวหลาย
หวานหลาย
เปรี้ยวหลาย
หวานหลาย จำแม่งครับ เปิดดูเรื่องเลยแบบนี้
อือหือตอนมันๆเลยพี่น้อง
อ่ะ
จิ้มแจ่วครับพี่น้อง เอ้า กินดีๆ กินน้ำมา
งูใหญ่
เฮ้ย งูใหญ่ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ระเบิด ระเบิดดีๆ ได้
ใหญ่ งูใหญ่เลยว่าเนาะ เขากินยังไม่อิ่มเลยอ่ะ เขายังไม่อิ่มเลย
เขาอิ่มแล้ว
แต่หนูยังไม่อิ่มอ่ะ
งูอนาคอนดาบ่
อย่าดีด
กินก่อน แล้วบ่อิ่มยัง
บ่
ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลนำเด้อจ้า
แม่ๆ เอฟซีสามารถติดตาม
ยำก่อน ให้ระเบิดปิดช่องดีกว่ามื้อนี้ เออว่าแบบ
ขอบคุณแม่ๆ เอฟซีที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนลเด้อจ้า
บ่ต้อง
ถ้ามื้ออื่นพี่น้องอยากให้น้องวุ้น เอื้อวาย และน้องระเบิดกินหยังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อจ้า
อย่าไปกด อย่าไปกดลองช่องให้ฮักนกชาแนลเพจจริงนะครับ
ปิดช่องแม่ระเบิด
คลิป ปิดคลิป
เอาเหรอ
สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ